สวัสดีค่ะ เบียร์อัดคลิปนี้นะคะ เพื่อที่จะมา call ทุกคนนะคะ เป็น Final Call นะคะสำหรับ Friday นะคะ คืนนี้นะคะเรามีนัดกันค่ะ เบียร์ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ อาจจะเกี่ยวกับ entrepreneur นะคะ คือแบบว่าเบียร์ก็ทำ Fit Food Always นะคะ มาเป็นเวลา สิบ กว่าปีแล้วนะคะ น่าจะ สิบ ปีนะ กว่าหรือเปล่า สิบเอ็ด ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าก็ enjoy แล้วก็ยังทำอยู่นะคะ อย่างวันนี้นะคะ เบียร์ก็ work from home เพราะเบียร์ก็ทำงานประจำด้วยนะคะ แล้วก็มีคลาสสอน cooking ด้านล่างนะคะของสตูดิโอของเบียร์เองนะคะ ก็เลยคิดว่าวันนี้มาแชร์ดีกว่านะคะ Friday night คืนนี้ค่ะ มาเจอกันนะคะใน Pep Solution Academy นะคะ จะมาแชร์ในไอเดียนะคะ ความคิด mindset เกี่ยวกับการทำธุรกิจนะคะ ขอเรียกตัวเองว่าแค่เป็น small business เล็กๆนะคะ เบียร์ยังไม่ถึงขั้นที่จะแบบว่าเป็น สตาร์ทอัพอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ แล้วก็จะมีอะไรแบบนี้เรื่อยๆนะคะ โอเคนะคะ วันนี้มาเจอกัน Friday night คืนนี้เรามีนัดเดทกันจ้ะ บ๊ายบาย